จะดูอีกเหรอ เมื่อกี้คือแอบถามไปแล้วทำไมมีแต่แม่คนนี้ที่ซื้อแล้วแม่คนอื่นซื้อหรือยัง
<laughs> แต่ว่า มีคนอื่นซื้อหรือเปล่า
อ่ะเอามีกำไรไงมีกำไร
ซื้อเนี่ยมียางมีอะไร ถ้าเกิดว่าวันนี้ยังไม่ได้ซื้อไม่เป็นไรเพราะงานมีตั้งแต่เมื่อวานถึงที่ 27 จนถึง 2 สิงหาคมสามารถมาได้ทุกวันเลย
ใช่ค่ะมี7วันเต็มๆนะคะเอาล่ะอย่างที่บอกมาในงานภาคเหนือของเราอยากจะให้แบบโตโต้อู้กับเมืองสักแหมหน่อยได้ไหม
ครับ ครับ อู้กับเมือง
เอาได้นะขอแบบเป็นประโยคนึงหรือคำหนึ่งก็ได้ได้ไหมขอแบบอ้อนแม่ๆเผื่อจะได้เพิ่มนะเผื่อเราอ่ะจะได้เพิ่ม
ได้
<laughs> อ้อนให้หน่อยได้ไหมเป็นภาษาเหนือ
ได้ เปิ้ลฮักตัวเนอร์ตัวฮักเปิ้ลกอ
ตอบหน่อย
ได้ก่อได้ก่อ
ตอบหน่อยฮักกับเจ้า โอ้ยน่ารักอ่ะ
น่ารักน่ารักน่ารัก
รู้ไหมเนี่ยว่าแปลว่าอะไร
กูก่อ
แปลว่าอะไรคะ อ้าวเมื่อกี้
ชอบนะว่ารู้ไหมรู้ไหมรู้แปลว่าอะไร
เนี่ย
ตกลงรู้ใช่ไหมครับรู้ อยากฟังคำตอบ
อยากฟัง
ฮักหันหน้า
เห็นไหมเขาก็ไปหัดภาษาเหนือมาด้วยนะ
ฮักหันหน้า น่าฮักน่าฮัก
เมื่อกี้โตโต้ถามว่าอะไรนะ เปิ้ล
เปิ้ลรักตัวเนอร์ตัวฮักเปิ้ลกอโอ้ยขอบคุณนะครับ
หัดตัวเหนือ เขาบอกว่าเขารักทุกคนนะแล้วทุกคนรักเขาไหม
ใช่
รักไหมคะ อุ้ยเมื่อกี้อะไรอ่ะเมื่อกี้มีแอบใส่ถุงมาด้วย
ใช่ อันนี้คือเขาเรียกว่าอะไรครับ
ข้าวปลุกงา
ข้าวปลุกงา
ผาฮีค่ะจากเชียงราย
ไม่เคยกินเลยอ่ะเดี๋ยวจะลองชิมนะครับผม
คุณโตโต้มันจะหนึบๆ
ไปอุดหนุนได้นะฮะ
มันจะหนึบๆมันเป็นแบบโมจิเหมือนของคนญี่ปุ่นแต่มันเป็นโมจิของภาคเหนือค่ะ
อ๋อเหรอ
ต้องลองชิมต้องลองชิม
ถ้าติดใจก็คงต้องมาอีกวันอื่นนะฮะเพราะว่ามีอีกหลายวันเลยนะครับ
แม่ค้ารู้แล้วใช่ไหมคะว่าต้องทำยังไงจะให้ประชาสัมพันธ์รีบเลยตอนนี้ไส้อั่วน้ำพริกหนุ่มมาค่ะนะคะตอนนี้พร้อมแล้วนะคะ
ครับผม
อ่ะล่ะสุดท้ายแล้วยังไม่อยากให้ลงเวทีเลยอ่ะเนาะนะคะอยากให้อยู่นานๆใช่ไหมคะ
ครับ
เนาะยังไม่อยากให้ไปอะทำไงดีอ่ะ
ถึงกับมัดเลยเหรอ
แม่บอกต้องหมัดไว้ อ่ะสุดท้ายแล้วฝากผลงานนิดหนึ่งเพราะว่าได้ข่าวว่าเป็นพระเอกด้วย ใช่ไหมอ่ะฝากผลงานแล้วกันนอกจากเป็นนักร้องเสียงเพราะแล้วเนี่ย
ครับผม
ทางด้านบนเขาอาจจะแบบเดินผ่านไปผ่านมาอยากรู้จักว่าหนุ่มหน้ามนหน้าใสคนนี้เนี่ยเขามีผลงานอะไรให้ติดตามบ้างตอนนี้
ก็ต้องฝากละครนะครับละครเรื่องคู่พระคู่นางนะครับอยู่ในช่วงกำลังถ่ายทำอยู่นะครับผ่านทางช่องวัน 31 นะครับก็ฝากติดตามด้วยแล้วก็รวมถึงคอนเสิร์ต The Golden Song The Golden Show Concert นะครับรอบแสดงคือ 4 5 6 สิงหาคมนี้นะครับก็ได้เจอกันแน่นอนบอกเลยว่ายิ่งใหญ่อลังการจริงๆทั้ง 5 รอบเลยนะครับผมแล้วก็ยังฝากงานถึงพรุ่งนี้ด้วยนะครับที่
ค่ะ
โคราชนะครับแต่รู้ว่าแม่ๆก็เตรียมตัวตามไปด้วยเหมือนกัน
โอ้โห ไปกันไหมคะ โอ้โหสุดยอด
และ 30 เรากลับมาเจอกันตอนกลางวันที่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยเสร็จจากงานกลางวันปุ๊บเราไปต่อกันที่ราชบุรีนะฮะ
โอ้โห
แล้วที่โต้พูดไปทั้งหมดเนี่ยเขาตามกันหมดทุกที่นะ
โอ้โหเหนียวแน่นมากอ่ะน่ารักมากๆเลยอ่ะเอาเป็นว่าขอเสียงปรบมือให้กับตัวเองหน่อย
เหนียวแน่นเหนียวแน่น น่ารักมากน่ารักมาก
น่ารักขนาดนี้โตโต้ค่ะรักพี่ๆเขาไหมคะ
โอ้รักมากๆรักแม่แม่
เออรักแม่ๆไหมคะ
รักมากครับ
รักมากขนาดไหนอ่ะ
เท่าฟ้ายิ่งกว่าฟ้าอีกบอกเลย ฟ้ามันเล็กไป
สุดยอดน่ารักจริงๆน่ารักมากๆเอาล่ะตอนนี้เดี๋ยวให้โตโต้ไปพักผ่อนก่อนละกันเนาะขอเสียงปรบมือให้กับคุณโตโต้ด้วยเดี๋ยวเราจะมีถ่ายรูปอย่าเพิ่งลงละกัน
ครับผม ขอบคุณนะครับ ได้เดี๋ยวถ่ายรูปลงไป
เราให้ไป ใช่เดี๋ยวให้ไปจัดแต่งทรงเครื่องนิดนึงไหมต้องเก็บของก่อนไหมคะ
ได้ครับ จริงๆอย่างนี้เลยก็ได้ไม่ต้องเก็บของก็ได้
เอาอย่างนี้เลยก็ได้นะโอเคขอแม่ๆค่ะขยับเข้ามาเดี๋ยวเราจะถ่ายรูปร่วม